Help you learn English in easy and fun way. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับครูนันพัฒนินพัสริสอนกับรายการ Hello English เราก็มีภาษาอังกฤษดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับการเดินทางไปทำงานนะคะสำหรับใครที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะก็ทักทายนะคะสวัสดีนะคะลองใครอยู่ที่บ้านนี่จะสะดวกหน่อยนะคะก็จะสามารถฝึกได้นะคะเอาปากกงปากกามาจดได้นะคะส่วนใครอยู่บนรถนะคะก็สามารถพูดตามครูไปได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุซะก่อนนะคะหรือว่าถ้าเป็นรถติดนะคะเกิด traffic jam ก็สามารถ short note กันได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ครูเอาบทสนทนานะคะเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะเวลาเราไปเจอเพื่อนนะคะสมมติสมมติว่าเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศตีต่างนะคะหรือว่าเราอยู่ที่นี่แล้วก็ดันบังเอิญไปเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนต่างชาตินะคะหรือเราอาจจะเป็นเพื่อนใหม่กันก็ได้นะคะสมมติถ้าเราเจอเพื่อนแล้วเราเนี่ยอยากจะพูดคุยทักทายกันนะคะเช่นไปเจอกันที่ร้านกาแฟหรือว่าไปเจอกันที่ใดๆเนี่ยเราจะมีหัวข้อมี topic in conversation อะไรบ้างนะคะ What is the topic in conversation อะไรคือหัวข้อที่เราจะพูดนะคะวันนี้ครูลองเอาตัวอย่างมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะว่าถ้าเจอเพื่อนๆนะคะหรือว่าจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าฝรั่งเนี่ยนะคะเขาก็มองทุกคนเป็นเพื่อนหมดไม่ว่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะหรือว่าโตกว่าหรือเด็กกว่านะคะเขาก็เรียกว่า friend นะคะเรียก friend ทั้งหมดแต่เมื่อไหร่ที่เขาจะเปลี่ยนขั้นเป็นแฟนนะคะเขาก็จะเรียกเป็น boyfriend หรือ girlfriend ดังนั้นเวลาคุณผู้ฟังเอาศัพท์คำว่า boyfriend girlfriend ไปใช้เนี่ยนะคะเราไม่ได้แปลว่าเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงนะคะอันนี้ให้จำไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาต่างชาติเขาใช้กันเนี่ย boyfriend กับ girlfriend เนี่ยหมายถึงแฟนเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะอ่าถ้าเรามีเพื่อนสมมติเพื่อนชื่อสมปองนะคะเพื่อนชื่อสมปองสมปองเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วสมปองอยากบอกว่า I have boyfriend ทุกคนจะเข้าใจว่าสมปองที่เป็นผู้ชายเนี่ยค่ะเขามีแฟนเป็นผู้ชายนะคะจะไม่ได้หมายถึงว่าสมปองมีเพื่อนเป็นผู้ชายนะคะนึกออกไหมคะสมปองอาจจะมีแฟนชื่อสมชาติสมมตินะคะสมปองสมชาติเป็นแฟนกันแบบนี้อาจัดมาบ้างเอาใหม่สมมุติว่าสมหญิงนะคะสมหญิงบอกว่า I have a girlfriend I have a girlfriend ฉันมีเพื่อนเป็นผู้หญิงเราไม่แปลแบบนั้นค่ะเราแปลว่าฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงแสดงว่าสมหญิงนะคะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีแฟนเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะดังนั้นเวลาคุณผู้ฟังเอาไปใช้คำว่า boyfriend กับ girlfriend ตัวนี้ก็จะแปลว่าแฟนไปเลยนะคะโดยที่หมายถึงว่าแฟนที่เป็น boyfriend ก็คือแฟนที่เป็นผู้ชายนะคะและ girlfriend ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะเวลาเราพูดถึงเพื่อนเราไม่ต้องไปแยกเพศหรือถ้าเราอยากจะแยกเพศจะพูดยังไง ให้เราใช้ส่วนขยายค่ะคำขยายเข้าไปเช่น I have two friends ฉันมีเพื่อนสองคนสมมติ I have three friends one is boy another is girl คนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย คนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นบอกว่า one man and one woman หนึ่งหนึ่งชายหนึ่งหญิงแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมคะ แต่จริงๆถ้าเราเราพูดถึงเพื่อนก็ไม่ต้องไประบุเพศ เพราะบางครั้งจริงๆเราก็อาจจะไม่รู้เพศเพื่อนเราก็ได้นะคะว่า เออเราถ้าเป็น แอล จี บี ที คิว อย่างเงี้ยเราจะเรียกเขายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยไปพูดกันว่าฉันมีเพื่อนหญิงเพื่อนชายก็เลย I have friend หรือ I have a lot of friends ก็แบบว่าฉันมีเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะโอเค come back come back to the conversation that I prepare for you นะคะเรากลับมาที่ conversation ที่ครูเตรียมมาให้คุณผู้ฟังกันดีกว่านะคะ สมมุติว่ามีคนสองคนอ่านะคะครูขอสมมุติชื่อเป็น Zara กับ George Zara กับ George สองชื่อนี้เป็นชื่อที่เราคุ้นหูกันนะคะ ใครอยู่ยุคเดียวกับครูนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมๆใกล้ๆอยู่กันเนี่ยบวกลบไม่เกินสิบนะคะน่าจะรู้จักชื่อนี้ Zara กับ George สมมติว่าซาร่าเนี่ยนะคะซาร่ากับจอร์จเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันถูกไหมคะเขาก็เมาท์มอยกันค่ะ ไปเจอกันที่ cafe cafe หนึ่งนะคะ ไปเจอกันที่อาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้นะคะ restaurant หรือเป็น coffee shop นะคะหรืออาจจะเป็น cafe สักที่หนึ่ง ไปเจอที่หนึ่งค่ะ เขาก็จะมีบทสนทนาอะไรกันบ้างนะคะ มาเรามาลองดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ ที่ครูมาให้ เช่น Sarah บอกว่า Hello George how are you It's been a long time since we last met อ่ะไปช้าๆนะคะ Hello George how are you It's been a long time since we last met ค่อยๆไปด้วยกันค่ะ Hello George ก็แบบว่า สวัสดีจ้าจอร์จถูกไหมคะ สวัสดีจ้าจอร์จ How are you แปลว่าอะไรนะคะ สบายดีไหมอ่ะค่อยๆคิดตามครูไปนะ It's been a long time It's been a long time แปลว่ามันนานมากเลยเนาะ It's been a long time ถ้ามีประโยคนี้แสดงว่าสองคนนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันมานานจำได้ไหมคะ It's been a long time It's been a long time since we last met จอร์จนานแล้วเนาะที่เราเจอกันตั้งแต่ครั้งล่าสุด since we last met คำว่า met มาจากคำว่า meet ค่ะ M E E T meet เปลี่ยนเป็น met อุ้ยทำไมต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันตอนนี้ แต่เราเจอกันเมื่อครั้งก่อนถูกไหมคะ เวลาคุณผู้ฟังจะพูดถึงอะไรก็ตามที่เคยทำไปแล้ว แล้วก็จบไปแล้ว คุณผู้ฟังอย่าลืมเปลี่ยนเป็นช่องสองด้วย แต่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 ในวงเล็บ อย่ากลัวจนไม่กล้าพูด ถ้าจำไม่ได้ใช้ verb หนึ่งไปนะคะนี่ครูบอกให้ ถ้าเราจำไม่ได้ใช้ verb หนึ่งไป เดี๋ยวคนที่ฟังตรงหน้าเขาจะเปลี่ยนเองนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน แต่ถ้าคุณผู้ฟังทำได้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าต่างชาติเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเราพูดถึงกริยาช่องที่หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวไว้ครูจะดึงมาเป็น อี พี หนึ่งสอนเรื่องนี้เลยแล้วกันนะคะ สมมุติเราพูดถึงกริยาช่องหนึ่งเนี่ยจะหมายถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอ เรื่อยๆ นึกออกไหมคะ เช่นเราพูดถึงต้นไม้ใบหญ้า ต้นไม้สีเขียว พระอาทิตย์ขึ้น ทางทิศตะวันออกตก ทางทิศตะวันตก เหมือนเล่าเรื่องราวที่มันเป็นจริงตลอดกาล หรือมันไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ verb ช่องที่หนึ่ง ก็คือกริยาที่เป็นรูปปกตินะคะ อาจจะมีการเติม s ได้ es เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ ทีนี้ถ้าเราใช้กริยาช่องที่สองค่ะ เราจะใช้เมื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดแล้วจบแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าเราเจอกันครั้งล่าสุด ล่าสุดแสดงว่าเจอไปยังคะ เจอไปแล้ว ดังนั้นคำว่า meet ที่บอกว่าพบกัน ต้องพบไปแล้ว เลยเปลี่ยนเป็น since last met เอาใหม่ค่ะ สมมติครูกินข้าวเมื่อวานนี้ เล่าถึงเมื่อวานนะ ว่าครูบอกว่าเมื่อวานครูกินโจ๊ก วันนี้ไม่ได้กินละ วันนี้กินข้าวกะเพรา ดังนั้นเมื่อวานกินโจ๊ก เวลาครูไปเล่าให้เพื่อนฟัง ครูต้องพูดเป็นช่องที่สอง นึกออกไหมคะ แต่ถ้าครูบอก โอ้ยครูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันจะงงนะ มันแค่ช่องแรกยังงงเลยใช้ไม่ถูก คุณผู้ฟังอาจจะใส่คำว่า yesterday เข้าไปเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นอดีตนะคะ คนฟังเขาจะเข้าใจว่า อ๋อ เมื่อวาน แล้วเดี๋ยวเขาจะแปลง verb ที่เราพูดผิดในหัวเนี่ยนะคะ ว่า อ๋อ เขาน่าจะหมายถึงตัวนั้นมากกว่า ไม่ใช่ verb หนึ่งนะคะ อันนี้ต้องค่อยๆค่ะนะคะ ครูเองก็ต้องค่อยๆเปลี่ยน ไม่งั้นมัน ถ้าเรามัวแต่กลัวว่า อุ๊ย verb ถูกไหมอ่ะ ช่องหนึ่งเหรอ ช่องสองเหรอ ing เหรอ เติมไม่ถูก ใส่ will ไหม งงแน่นอน แล้วก็ไม่กล้าพูดนะคะ อย่าเพิ่งไปงงมัน เอาเป็นว่าจำไว้ก่อน อะไรที่เป็นบ่อยๆ ประจำ เกิดขึ้นสม่ำเสมอ ใช้ verb หนึ่งนะคะ กริยาช่องที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ เกิดแล้วจบแล้วใช้เป็นกริยาช่องที่สอง เช่นเมื่อกี้ครูบอกว่าครูกินโจ๊ก วันนี้ไม่กินแล้ว เมื่อวานกินแล้วจบแล้ว ถูกไหมคะ อิ่มไปแล้ว ย่อยไปแล้ว ให้พูดว่า ให้พูดว่า อ่ะ ให้เลือกค่ะ eat หรือ ate อ่า ให้คุณผู้ฟังเดา eat หรือ ate อ่า นะคะ ถ้าถูกต้องนะคะ เราต้องเลือกเป็น ate บางคน อุ๊ย ครูหนูเลือก eat อันนี้ก็ผิดนะคะ eat สะกดด้วย e a t eat ค่ะ ที่แปลว่ากิน e a t eat ที่แปลว่ากิน ตัวนี้เป็นกริยาช่องหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นช่องสองจะกลายเป็น ate a t e ate นะคะ ตัวนี้แปลว่ากินไปแล้วจบไปแล้ว ครูจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า I ate porridge I ate porridge แปลว่าคุณครูกินโจ๊กไป สมมติ สมมตินะ ถ้าครูพูดถูกโดยที่ครูไม่ต้องเติม yesterday เพื่อนก็จะเข้าใจ นึกออกไหมคะ เพื่อนจะรู้ว่า อ๋อ แนน แนน ate นะ ดังนั้นแสดงว่าเธอกินไปแล้ว เธอ เธอกลืนไปแล้ว <laughs> เธอย่อยไปแล้ว อาจจะเธอเอาออกไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ คืออันนี้หมายถึงว่ามันกินไปแล้ว ซึ่งวันนี้จะกินอะไรไม่รู้นะคะ วันนี้จะกินอะไรไม่รู้ แต่ถ้าครูพูดต่อว่า uh, I am eating I am eating กะเพรา I am eating กะเพรา with rice เพื่อนจะรู้ว่า อ๋อ ครูกำลังกินค่ะ I'm eating I'm eating แปลว่าฉันกำลังกิน หรือถ้าครูพูดว่า I eat กะเพรา every day I eat กะเพรา with rice นะคะ I eat กะเพราอาจจะเป็น pork กะเพรา with pork and rice อย่างนี้ก็ได้ เป็นกะเพรากับหมูกับกับข้าวนะคะ ก็กิน every day อันนี้จะใช้ verb ช่องหนึ่ง เพราะว่าครูทำเป็นประจำสม่ำเสมอ นึกออกไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ เอาเป็นว่าวันนี้คุณผู้ฟังจำเรื่องนี้ให้ได้ว่า verb หนึ่งพูดกับเรื่องราวทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นนิสัยเป็นเอ่อทำบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ verb สองจบแล้ว เกิดแล้วต้องจบแล้ว เช่น we slept slept well last night we slept well last night เมื่อคืนหลับดีจังเลย slept ไม่ใช่ sleep sleep จะเป็น verb หนึ่งนึกออกไหมคะอ่านะประมาณนี้นะคะ คุณผู้ฟังน่าจะพอจำได้นะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสกูจะดึงเรื่องนี้มาให้คุณผู้ฟังลองค่อยๆเปลี่ยนกริยากันเลยดีกว่านะคะ จะได้จำได้เยอะๆ ท่านมาค่ะ เอาใหม่ Sarah บอกว่า hello นะคะ hello George how are you it's been a long time since we last met วินานแล้วเนาะที่เราเจอกันครั้งล่าสุด George ตอบว่า oh hi Sarah I have got a new job now and it's going great how about you นะคะ จอร์จบอกว่า Hi หวัดดีซาร่าแก ฉันได้งานใหม่แล้วตอนนี้ I got a new job ถูกไหมคะ I got a new job now new job ทุกคนต้องฟังให้ออกนะคะ เขาไม่พูดจับจับจับแบบบ้านเราเขาเรียก job job ดังนั้นเวลาคุณผู้ฟังได้ยินคำ job I got a new job I got a new job I got a new job แปลว่าได้งานใหม่ค่ะ now N O W now ตัวนี้แปลว่าตอนนี้เนาะนะคะ and it's going great great ครูเคยสอนคำนี้หลายครั้งละ great ตัวนี้แปลว่าเยี่ยมดี เจ๋งเลิศนึกออกไหมคะ How about you How about you How about you มาจากคำช้าๆที่พูดว่า how about you how about you แต่เวลาฝรั่งพูดเขาจะไม่พูดว่า how about you เขาจะพูดว่า how about you how about you ได้ไหมคะ how about you how about you คำว่า you มันจะเหมือนเป็น you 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 แบบนี้ค่ะ how about you เหมือนเขาเอาตัว t t u t u นะคะ อารมณ์อารมณ์เหมือนคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า thank you ไหมคะ thank you จริงๆตัวนี้นะคะครูมันรู้แบบตอนเด็กๆก็แบบโอ๊ย thank you thank you ใช่ไหมคะ จริงๆมันมาจากคำว่า thank T H A N K thank แล้วก็ you ค่ะ Y O U ก็เลยเป็น thank you จริงๆมันต้องอ่านเหมือนเป็น thank you นึกออกไหมคะ จริงๆมันก็แล้วพอมันรวบเสียงเราเดี๋ยวก็เลยเป็น thank you thank you เหมือน thank you thank you ก็เป็น thank thank you thank you เห็นไหมคะ มันคือการลิงก์เสียงกันอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกกันไปนะคะนะลองพูดตามครูได้นะคะ How about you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  แปลว่าแล้วคุณล่ะอ่านะเมื่อกี้คุยกันแล้วนะ สวัสดีสบายดีไหมไม่เจอกันนานตั้งแต่เจอกันครั้งก่อน เพื่อนก็ตอบอ้าวซาร่าสวัสดีจ้าฉันได้งานใหม่แล้วมันเลิศมาก เธอล่ะ ซาร่าไม่รอช้าจ้ะ รีบรับคำจอร์จมาเราพูดว่า not too bad not too bad ตัวนี้ครูก็เคยสอนแล้วนะคะ not too bad not แปลว่าไม่ too bad แปลว่าแย่เกินไปถูกไหม not too bad แปลว่าก็ไม่แย่นะจ๊ะ จอร์จถามกลับค่ะ How often do you eat in this cafe? How often How often ค่ะ often สะกดด้วย O F T E N ตัวนี้ออกเสียงได้หลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ฟังจะออกเป็นอังกฤษหรืออเมริกันนะคะ อังกฤษหรืออเมริกันนะคะ ก็จะมี often หรือ often นะคะ จะมีตัวที่มีตัว f กับไม่มี อ่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าออกแบบไหนก็ได้จะเป็น often หรือ oft มันจะเป็น often อันนึงใช่ไหมคะ กับ often นะคะ โอเค แล้วนั้น how often do you eat this cafe? Often แปลว่าบ่อยนะคะ how often คือบ่อยเท่าไหร่ จำไว้นะคะ เวลาเราจะถามอะไรบ่อยเท่าไหร่เป็น how often how often how often ขึ้นไว้แบบนี้ก่อน how often คือบ่อยเท่าไหร่ เช่น how often do you come here? มาที่นี่บ่อยไหม How often do you go to school? ไปโรงเรียนบ่อยไหม How often do you drink coffee? ดื่มกาแฟบ่อยไหม How often do you take a bath? How often do you take a bath? คุณอาบน้ำบ่อยหรือเปล่า แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เอา how often สมมติคุณผู้ฟังบอกโอ๊ยครูมันเติม do you อะไรงงไปหมด เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังนึกถึงว่า how often แปลว่าบ่อยเท่าไหร่นะคะเราสมมติเราอยากจะถามว่าอะไรเราก็ต่อไปเช่น สมมตินะ เรามานึกตามคุณนะ how often นะ how often นะ แล้วเราจะบอกว่า ดื่มชา อ่ะ ดื่มชา ดื่มภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ ดื่ม drink ใช่ไหมคะ ชาเรียกว่า tea อ่ะ เรามีศัพท์นะ how often บ่อยเท่าไหร่ drink ดื่ม tea ชา เรานึกในหัวละ how often drink tea จริงๆ เราถามแค่นี้เขาก็รู้เรื่องแล้วนะ how often drink tea เงี้ยเขาก็จะอ้อ drink tea how often เขาจะแปลได้ แต่ถ้าเป็นรูปประโยคที่ถูกต้องค่ะ จะเป็น how often do you อ่ะคุณผู้ฟังจำจำเพิ่มนะ how often do you และตามด้วยกริยาค่ะ how often do you drink tea? How often do you drink milk? How often do you drink coffee? เห็นไหมคะ how often do you และตามด้วยกริยา เช่น เมื่อกี้คุณครูถามว่าอะไร ดื่มชา ดื่มนม ดื่มกาแฟ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นกิน How often do you กินค่ะ ภาษาอังกฤษ eat ถูกไหมคะ How often do you eat กินอะไรอ่ะสมมติเราจะกินอะไร กินเนื้อวัว How often do you eat เนื้อวัวภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ beef ถูกไหมได้เป็น How often do you eat beef? How often do you eat beef? เปลี่ยนเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ How often do you eat hamburger? How often do you eat hamburger? ไม่อ่าน hamburger แบบนี้นะคะ อ่าน hamburger How how often do you eat hamburger? เน้นที่ ham นะคะ How often do you eat french fry? How often do you eat fried chicken? เห็นไหมคะ เราเปลี่ยนได้เป็น how often do you แล้วบวกด้วย verb ค่ะว่าบ่อยเท่าไหร่ที่คุณทำสิ่งนี้นั่นเอง อ่ะ กลับมาค่ะ come back to the lesson. How often do you eat at this cafe? บ่อยเท่าไหร่เอ่ยที่คุณกินที่คาเฟ่นี้ บ่อยเท่าไหร่นะคะ ซาร่าต่อไปค่ะว่า This is my first time. My friend keep telling me the food was great. So tonight I decided to try it. What have you been up to? มาอีกแล้วประโยคนี้ What have you been up to? ครูเคยสอนไปแล้วอ่ะเรามาไล่แปลนิดนึง This is my first time. This is my first time แปลว่าอะไรคะ This is ก็คือนี้คือถูกไหมคะ My first time ก็แปลว่าครั้งแรก My friend kept telling me my friend อ่ะ my friend เขาเล่าแล้ว my friend แสดงว่าเพื่อนใคร เพื่อนซาร่าถูกไหมนะเพื่อนฉัน kept telling me กำลังบอกฉันบอกเสมอเสมอเลยนะคะ My friend kept telling me บอกฉันตลอดเลยว่า the food was great ไม่และ great คุณผู้ฟังต้องเริ่มจำได้แล้วนะ great แปลว่าดีเจ๋งเยี่ยมเลิศใช่ไหมคะ อาหารที่เนี่ยมัน great มันเจ๋งไปเลยค่ะ so อี พี ที่แล้วครูสอนไปละ so so แปลว่าดังนั้นใช่ไหมคะ so tonight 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 แปลว่าอะไรคะ คืนนี้ tonight แต่เวลาพูดมันจะไม่เป็น tonight แบบนี้ค่ะ มันจะเป็น tonight tonight มันจะเหมือน tonight เหมือนมันเสียงมันจะหายไปนิดนึงอะค่ะ tonight tonight I decided to try it. Decide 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 ค่ะ D E C I D E ตัวนี้แปลว่าตัดสินใจทันไหมคะ D E C I D E D E C I D E decide แปลว่าตัดสินใจค่ะในนั้นเขาบอกว่า I decided to try it ก็เลยตัดสินใจมาลองค่ะ try แปลว่าลองนะคะ try try T R Y try แปลว่าลอง try แปลว่าลอง This is my first time นี่คือครั้งแรก My friend kept telling me เพื่อนบอกฉันเสมอ The food was great อาหารเยี่ยมไปเลยเจ๋งมาก so ดังนั้น tonight I decided to try it ฉันก็เลยตัดสินใจมาลองค่ะ What have you been up to? อ่าลองเดาสิ What have you been up to? Have been have been แสดงว่าเหตุการณ์เกิดมาแล้วเนาะก็แบบว่าเอ้าเธอแล้วช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ เห็นไหมคะเมาส์เมาส์ตัวเองเสร็จถามกลับอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เป็นยังไง เมื่อกี้หลังจากที่จอร์จบอกว่าได้งานใหม่ใช่ไหมคะ ถามกลับมาซาร่าบอกไม่ not too bad ก็ไม่มีอะไรแย่นะ แล้วจอร์จก็ถามอีกว่ามาบ่อยไหมซาร่าบอกอุ้ยเนี่ยตัดสินใจมานี่ครั้งแรกเลย เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอาหารดีนะคะ จอร์จบอกว่า I have been so busy คำนี้ครูเคยได้ยินคนไทยหลายคนนะคะ เราจะอ่านเป็น busy อืมคำนี้มันจะออกเสียงว่า busy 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 คล้ายๆ business นะคะ ตัวนี้ busy ก็คือความยุ่งยาก B U S Y ค่ะ busy เราไม่อ่าน busy แบบนี้นะคะ เราอ่านว่า busy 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 นะคะ I have been so busy with my new job นะคะ ก็คือยุ่งมากเลย busy เหมือน โอ้โห เราทำ business ตลอดเวลา นึกออกไหมคะ business ใน new job ก็คือเมื่อกี้จอร์จบอกว่าได้งานใหม่จำได้ไหมนะคะ that I have not had the time to do much else คำว่า not have the time to do not have the time to do much else แปลว่าไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยค่ะคำว่า else e l s e else เนี่ยมันใส่เข้ามาเพื่อแปลว่าอื่นๆ เช่น คุณฟังอาจจะเคยได้ยินตอนที่แบบเรียนหรือว่าเราฟัง present งานแล้วคนที่เป็น presenter อะค่ะ ที่ทำการ presentation เนี่ย ที่เขาออกมา present นะคะ presenter ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ presenter ที่เป็นดารางั้นไม่ใช่นะคะ presenter แปลว่าผู้ที่ออกมา present นะคะ presenter ก็คือคนที่ออกมานำเสนอทำ presentation นะ presenter เนี่ยอาจจะคุยเปิดสไลด์ให้เราดูนะคะ แล้วก็เล่าเล่า blah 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 แล้วสุดท้ายจะมีคำถามว่า anything else anything else หรืออาจจะถามว่า uh, do you have a question do you have a question ใช่ไหมคะ do you have a question มีคำถามไหม สมมติมีคนถามกลับมาว่า โอเค อย่างนั้นอย่างนี้ พอเราตอบกลับไปให้เราถามว่า anything else anything else บอกว่ามีอย่างอื่นอีกไหมคะ หรือคำนี้อ่ะสมมติถ้าเราไม่ใช้ใน present นะคะ คุณฟังลองนึกถึง else ตัวนี้ตามครูนะ E L S E else เช่นคุณผู้ฟังไปสั่งของที่ต่างประเทศค่ะ one hamburger one french fry หรืออาจจะเป็น this set ขอเซตนี้ค่ะ this set with or extra french fry สมมติขอเซตนี้กับ french fry เพิ่มตีต่างนะคะ เขาอาจจะถามต่อว่า anything else anything else ma'am หรืออาจจะเป็น anything else sir sir คือผู้ชาย ma'am หรือ madam ก็คือผู้หญิงนะคะ หรือเขาอาจจะแบบ or anything else ถามแค่เนี้ยพร้อมกับส่งแบบบางทีไปไปที่ต่างประเทศอาจจะไม่เจอคนส่งยิ้มให้เรานะคะ อันนี้ยังตกใจนะ เพราะว่าบ้านเราเป็นดินแดนแห่งสยามเมืองยิ้มใช่ไหมคะ แต่ที่อื่นเขาอาจจะไม่ได้ยิ้มกับเรานะคะ ดังนั้นประเทศไทยก็จะมีที่ที่แบบเขาเรียกอะไรฝรั่งก็เลยชอบมากนะคะ เพราะว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแต่ฝรั่งเขาเองไม่ค่อยยิ้มให้กันสักเท่าไหร่นะคะอ่ะ anything else จึงแบบว่ามีอย่างอื่นอีกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้บอกว่า I have not had the time to do much else นะคะ ก็บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นเลย But otherwise me and the family are all fine but otherwise นะคะ me and family are all fine คำว่า fine F I N E fine ตัวนี้แปลว่าสบายดีนะคะ ก็หมายความว่า แต่ว่าก็อืมฉันแล้วก็ครอบครัวเราทั้งหมดสบายดีนะนะคะ สุดท้ายนะคะ Sarah ก็บอกว่า well I hope you have a lovely meal เอาล่ะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าฉันหวังว่าเธอคงจะมีความสุขกับการได้กินมื้ออาหารที่มันดีๆแล้วกันนะคะคำว่า well ในที่นี้ครูเคยบอกคุณผู้ฟังไปแล้วนะ เคยสอนไปใน อี พี ก่อนนู้นนะคะคำว่า well so aha นะคะ หรืออืม r e นะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือน ภาษาไทยเรียกอะไร เรียกอุทาน อุทานเหมือนเป็นเป็นคำเสริม อุทานเสริมบทประมาณนี้ว่าอ่าเธอ อืม อ่า อืม ประมาณนี้ค่ะ คนไทยก็จะมีอ่ะอย่างเช่นครูก็จะชอบติดเหมือนกับเอิมอ่าอืมแบบอะไรเงี้ยค่ะคำเหล่านี้เลยนะคะ พวกนี้ก็จะเป็น well นะคะ ในภาษาอังกฤษจะไม่พูดอืมไม่แบบอ่าเอออย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็น well so so s o so ค่ะ ที่แปลว่าดังนั้นนั่นแหละ แต่เวลาถ้ามาพูดในภาษาที่เป็นเหมือนเออเธอแล้วมันยังไงแบบว่าใช้คำว่า so แต่เวลาพูดนะคะเราจะไม่พูดเสียง อันนี้ครูสอนเทคเทคนิค trick ในการพูดนิดนึงนะ ให้มันเหมือนฝรั่งเขาจะไม่ well อย่างเงี้ยดีจะชัดไปนะหรือ so อันนี้จะรุนแรงเขาจะเขาจะมีเสียงเหมือนกำลังนึกอะค่ะ well so อืมเออประมาณนี้ค่ะอืมเออเขามีเหมือนกันนะคะเขาอืม r แล้วบางทีเขาจะติดคำนี้ค่ะฝรั่งชอบติดคำว่า you know you know หมายถึงหมายถึงคำว่า do you know นึกออกไหมคะเขาชอบไหมอ่าถ้าเราอยากเลียนเสียงให้เหมือนอเมริกันนะคะอันนี้อันนี้ครูอาจจะแบบบอกนิดนึงว่าอ่า like a like a like a นึกออกไหมคะ like ที่แบบว่าเหมือนนะ like a you know it's like a like a เขาจะพูดอย่างเงี้ยค่ะอ่าเดี๋ยวเราจริงๆผู้ฟังลองไปสังเกตก็ได้นะคะถ้าเรามีเพื่อนเนี่ยเขาจะมาประมาณนี้ว่า well uh, you know it's like a อืมเอ่อ it's like a เห็นไหมคะ like a แล้วเขาก็จะพูดว่ามันเหมือนกับแบบว่าอ่าเนี่ยค่ะมันจริงๆมันคือเหมือนคนไทยเลยนะเหมือนกันนะคะจะมีคำเชื่อม well I hope you have a lovely meal คำว่า lovely meal ค่ะ M E A L meal ที่แปลว่ามื้ออาหารนะคะ lovely lovely ตัวนี้ก็แปลว่าน่ารักนะ nice ก็ได้นะคะตัวนี้ก็แบบว่าเป็นมื้ออาหารที่ดีเป็นมื้ออาหารที่น่ารักหรืออย่างคุณผู้ฟังไปทานสมมติไปทานแมคโดนัลล์อ่ะคุณครูยกตัวอย่างนี้แล้วกันเพราะเขาจะมีชุดชุดหนึ่งที่ชื่อว่า Happy Meal Happy Meal นะคะจะเป็นชุดของเด็กน้อยที่มีของเล่นนะคะเด็กๆก็จะชอบบอกอ่าอยากได้ชุดนี้จังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจริงๆไม่ได้อยากกินนะคะอยากได้ของเล่นเนาะก็เป็น Happy Meal นะคะเนาะเขาก็บอกอ่ะขอให้เธอมีมื้ออาหารที่อิ่มอร่อยที่ดีแล้วกัน lovely meal Happy meal ก็ได้ค่ะ good meal uh, wonderful meal excellent meal ตรงนี้คุณผู้ฟังสามารถใส่เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นคำที่มันแปลว่าดีๆอะ nice meal great meal good meal ได้หมดเลยค่ะ meal ตัวนี้แปลว่ามื้ออาหารอ่ะครูครูลองเปลี่ยนให้สมมติว่าถ้าเราไม่อยากใช้คำว่า meal ใช่ไหมคะคุณผู้ฟังเราอาจจะเป็น dinner ก็ได้สมมติเราเจอกันมื้อเย็นก็อ๋อแทนที่เราจะบอกว่า I hope you have a lovely meal เราก็เปลี่ยนเป็น I hope you have a lovely dinner แบบนี้ก็ได้ค่ะหรือเราเจอกันมื้อเที่ยงก็เปลี่ยนเป็น lunch L U N C H นะคะ lunch นะแล้วเขาก็ลาจากกันนะคะว่าอ่า yes you too you too อย่าลืมนะคะ เวลามีใครอวยพรเราเราอวยพรกลับด้วยนะคะ you too เธอก็ด้วยเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เจอกันนานเนาะเราสามารถเมาท์มอยกันแบบนี้ได้ ก็คือคุยกันทั่วไป แล้วก็เล่าเรื่องส่วนใหญ่เพื่อนนะคะก็จะคุยกันเรื่องงานเรื่องครอบครัวแบบนี้นะคะ หรือเราอาจจะมีอีกประโยคนึงอะนะคะครูยกมาให้ดูอีกหนึ่งอันจะได้เอาไว้ใช้ได้นะคะ เช่น สมมติเราไปเจอเพื่อนที่ไม่เจอกันนานเช่นเดิมนะคะแล้วเราอยากรู้ว่าตอนนี้มันทำอะไรอะภาษาอังกฤษค่ะสำนวนที่ถามว่าทำอะไรอยู่ให้พูดว่า What do you do for a living? What do you do for a living? What do you do for a living? แปลว่าคุณทำมาหากินเลี้ยงชีพยังไงนะคะ What do you do for a living? ถามได้นะคะ ไม่ได้เป็นประโยคแบบหยาบคายนะ เหมือนเราไม่เจอเพื่อนกันนานแล้วแกตอนนี้ไปทำงานอะไร ประมาณนี้ค่ะ What do you do for a living? เพื่อนอาจจะตอบว่า oh I'm teaching English. I'm teaching English. ฉันกำลังสอนภาษาอังกฤษอยู่ What do you do for a living? หรือเราอาจจะเป็น How about you จำได้ไหม How about you? How about you เป็นการบอกว่า เอ้ยเราเธอล่ะ พอมีคนถามเรามาเราถามกลับไปค่ะ How about you? เขาอาจจะตอบกลับมาว่า I'm currently a Chinese teacher. ตอนนี้เหรอ currently C U R R E N T L Y ค่ะ C U R R E N T L Y currently ตัวนี้แปลว่าเร็วๆนี้นะคะ หรือแบบปัจจุบันนี้เลยว่า I'm currently a Chinese teacher. ตอนนี้เป็นคุณครูสอนจีนอ่ะเราก็ oh wow that's great ดีจังเลยอะเธอ เราก็ขอบคุณกันค่ะ Thank you. It was a great pleasure meeting you. ดีใจจังเลยที่ได้เจอ It was a great pleasure meeting you. หรือเราพูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สั้นๆว่า I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. ดีใจที่ได้เจอนะ I'm nice to meet you. I'm nice to meet you. I'm pleased to meet you นะคะ เห็นไหมคะ พวกแบบนี้ครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ประโยคที่ครูจะสอนซ้อนๆเข้าไปใน อี พี แต่ละอันนะคะ เพราะว่ามันคงไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่ๆออกมาได้นะคะ เนาะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ What do you do for a living? ตรงนี้เป็นการถามอาชีพนั่นเองนะคะ อีกสักหนึ่งอันนะคะ ก่อนที่เราจะบายบายจากกันไปนะคะ สมมติว่าเราไปเจอเพื่อนที่ไม่เจอกันนานนะคะ เราอาจจะทักทายว่า It's great to see you again. It's great to see you again. เธอดีใจจังได้เจอเธออีกรอบหนึ่ง แล้วเพื่อนก็อาจจะเป็นโอ้ย wow it's great meeting you too นะคะ How long has it been? เป็นยังไงไม่เจอกันนานนานเท่าไหร่แล้วนี่ It must be more than six months. น่าจะมากกว่าหกเดือน I'm doing good. How about you? ฉันดีนะ ฉันดีนะ I'm doing good ไม่ได้แปลว่าฉันกำลังทำดีนะคะ ครูเคยสอนไปแล้วนะ I'm doing good เป็นสำเนียงของอังกฤษนะคะ คน British เขาจะพูดว่าสบายดีแล้วเธอล่ะ เราก็ตอบไปสบายไม่สบายว่าไปนะคะ เนาะเราก็อาจจะคุยกันเรื่อง What movie are you and the family going to see? อุ้ยเธอจะไป ดูหนังเรื่องอะไรหรอ What movie ถูกไหมคะ What movie are you going to see นะคะ ก็คือจะไปดูเรื่องอะไร I'm here to see The Simpsons movie. How about you? I'm going to watch Terminator four. I have to go now. See you. อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นประโยคสนทนาที่เราเจอได้นะคะ What movie ก็แปลว่าหนังอะไรนั่นเองนะคะ Are going to see จะไปดูนะคะ เอาละค่ะ น่าจะพอเอาไปใช้กับเพื่อนๆได้นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นคำที่เราน่าจะได้เจอสรุปแล้วทั้งปวงนะคะ ก็คือทักทายกันเป็นปกติ แล้วก็อย่าลืมกล่าวลากัน แต่ช่วงตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็จะมี What do you do for living? เธอทำอะไรนะคะ It has long time to see ไม่เจอกันนานแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถถามได้หมดเลยนะคะ ประโยคที่เจอเพื่อนเนาะ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันใน อี พี ถัดๆไปนะคะ ว่าครูจะเอาอะไรมาฝากกันอีก วันนี้ครูแนนนะคะ พัฒนินพัสสิริ